จังหวัดอุบลราชธานีไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ติดต่อกันเป็นวันที่ สามสิบแปด แล้วค่ะ
เจ็ดรายเนี่ยนะครับตรวจ
ที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้นสอง นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมติดตามสถานการณ์การควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีนายอำเภอและผู้แทนทุกอำเภอร่วมประชุมผ่านระบบทางไกล ซึ่งในวันนี้จังหวัดอุบลราชธานีไม่พบผู้ป่วยติดเชื้ออย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ สามสิบแปด แล้ว ในขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีข้อสั่งการให้ทุกอำเภอดำเนินการตามมาตรการต่างๆอย่างต่อเนื่อง หรือมาตรการผ่อนคลายต่างๆให้ถือปฏิบัติ โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างทางสังคม เพราะเชื้อยังไม่หมดอาจจะมีโอกาสติดเชื้ออีก อีกทั้งให้แต่ละอำเภอปฏิบัติตามข้อสั่งการในแต่ละวัน พร้อมทั้งให้ตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกันด้วย
กรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด นะครับมีรายใหม่